องศาดูหนังเรื่องอะไรอะลูก
หนังเรื่องสับปะร่า
ไหนแม่ดู
แม่เป็นประเทศไทยนะแม่ มันถูกจีน
เมื่อกี้องศาบอกแม่ว่าอะไรอะ
แม่ครับขอดูตังค์หน่อยครับ
ทำไมลูกต้องอยากดูโทรศัพท์ด้วยล่ะครับ
หนูอยากเอาไปเล่นหนูเอาไปขายคลิปหน้าโทรทัศน์ครับ
อะไรนะ
หนูเอาไปถ่ายคลิปหน้าโทรทัศน์ครับ
หนูจะเอาไปถ่ายคลิปหน้าโทรทัศน์ครับ
ไม่ได้ไปถ่ายหนูแค่ จะอยู่ยูทูบ
องศารู้ไหมครับว่าการที่เด็กเล่นโทรศัพท์มากๆอ่ะมันมีผลเสียต่อลูกตา
ทำไม อ่ะ
เอาองศาบอกเพื่อนๆสิ ดูได้แต่อย่าดูเยอะนะครับผม ถ้าคนดูโทรศัพท์เยอะๆจะเป็นยังไงบอกเพื่อนๆก่อน
ตาไม่บอด
ฮะ
ตาไม่บอด
ตาเลือดจะออกลูกตารู้ไหม
ไม่บอด
ไหนแม่ดูตาองศาใกล้ๆสิไหนองศาทำตาเหลือกๆเร็วดูดิ ดูดิเด็กที่ชอบดูโทรศัพท์อะตาจะเป็นยังไงหันหน้ามา ไหนนะโอ้ องศาดูเนี่ยเก่งมากไม่ต้องดูโทรศัพท์ดูทีวีดีกว่าเนอะลูกเนาะ ดีไหมคะ
แม่ไม่อยากดูพี่แป้งเอเจบีเป็ดอ่ะ
ดูอะไรนะคะ
พี่แป้งไม่เจบีเป็ด
พี่แป้งเล่นเกมผีเป็ดโอ้โหเนี่ยเขาเป็น FC พี่แป้งเป็น FC น้องบีมใช่ไหมคะ
แม่ทำไมแม่ไม่เป็ดอ่ะ ฮะ
ไหนดูเรื่องอะไร โอ้ เนี่ยมีเด็กมาอ้อนอย่างเงี้ยทุกวัน องศารักใครครับ
รักแม่
รักใครนะ
รักแม่
ไม่ได้ยินเลย
รักแม่เอง
รักเท่าไหร่ครับ
สวัสดีครับ
รักเท่าฟ้า แล้วลูกห้ามดื้อกับแม่นะครับ
ครับแม่
โอ้โหเลี้ยงง่ายอุ้ยหลับแล้วว่าหลับแล้วว่าโอ้ยเลี้ยงง่ายจริงๆมานอนตักแม่แป๊บเดียวหลับแล้วอ่ะโอ้ยเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่าย โอ้ย แกล้งปะเนี่ย
แกล้ง
<laughs> แกล้งปะเนี่ย
แกล้ง
ไหนหันหน้ามามองดิ แย่
<laughs>